ส่วนที่หนึ่งนะคะ ส่วนที่หนึ่งเนี่ยมันจะกำหนดนะคะ ให้มีผู้ติดตาม ห้าร้อย คนนะคะ ห้าร้อย คนนะ ห้าร้อย คนนะคะ มีสิทธิอะไรบ้างนะคะ มีสิทธิอะไรบ้าง ห้าร้อย คนแรกนะคะ เราจะ เอ่อ ได้รับ เราจะได้รับนะคะ ในเรื่องของการเปิดสร้างรายได้จากการรับสติกเกอร์ สติกเกอร์กับโปรแกรมสมาชิกนะคะ สติกเกอร์กับโปรแกรมสมาชิกก็คือว่าถ้ามี ห้าร้อย คนนะคะ ติดตามเราแล้ว แล้วก็ภายใน เก้าสิบ วันที่ผ่านมาเนี่ย เราได้อัพคลิปวิดีโอ เกินกว่า สาม วิดีโอขึ้นไป เราจะได้รับสิทธิ์นี้นะคะ การที่เราจะได้รับสติกเกอร์ สติกเกอร์เปรียบเสมือนกับดาวนะจ๊ะ เปรียบเสมือนกับดาวใน Facebook เลย ก็คือเขาจะมีปุ่มให้เราซื้อสติกเกอร์ แล้วก็ส่งให้เพื่อน YouTube เป็นแบบนี้นะ วันนี้เราเรียน YouTube นะ เราเรียน YouTube นะ เริ่ม อี พี หนึ่งนะ แล้วทีนี้ไอตัวที่มันเป็นสมาชิกตรงเนี้ย สมาชิกก็คือคนที่จ่ายเงินรายเดือนให้กับคุณ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีผู้ติดตาม ห้าร้อย คนภายใน เก้าสิบ วัน และมีวิดีโอครบ สาม วิดีโอขึ้นไปนะคะ คุณจะได้รับสิทธิโปรแกรมสมาชิกกับสติกเกอร์นะคะ ก็คือซูเปอร์สติกเกอร์ เปรียบเสมือนกับรับเงินรายเดือนในการที่แฟนคลับของเรานะคะ มาจ่ายเงินให้เรารายเดือน rate ราคามันจะมีให้ตั้งนะคะ แล้วก็ตัวสติกเกอร์ก็เช่นกัน มี rate ราคาให้ซื้อว่าจะซื้อส่งให้เท่าไหร่นะคะ นี่คือในส่วนแรกนะคะ ส่วนที่สองก็คือกฎการสร้างรายได้จากการที่เรานะคะ มีผู้ติดตาม หนึ่งพัน คนนะคะ และเก็บชั่วโมงให้ได้ภายใน หนึ่ง ปีค่ะ ภายใน หนึ่ง ปี ถ้าคนมี ถ้าคุณมีผู้ติดตาม ครบ หนึ่งพัน คน และเก็บชั่วโมงได้ สี่พัน ชั่วโมง ภายใน หนึ่ง ปีนะ และมันจะมีคำว่าหรือด้วย หรือมีผู้ติดตามพันคนแล้ว เอ่อ ชั่วโมงไม่เก็บ แต่ไปเก็บยอดวิวคลิปสั้น ภายใน เก้าสิบ วันนะคะ ให้ได้ สิบ ล้านวิว ก็สามารถที่จะเปิดสร้างรายได้จาก YouTube เช่นกัน โอเค อันนี้คือเกณฑ์ของมันนะคะ ส่วนนโยบายการสร้างรายได้กับนโยบาย partner เดี๋ยวค่อยๆเรียนรู้กัน แต่หลักๆ แล้วเราจะต้องดูว่าเราเนี่ยมี follower หรือยัง มีชั่วโมงหรือยัง เราจะเก็บชั่วโมงหรือเราจะทำคลิปสั้นอย่างเดียวนะคะ เราก็สามารถที่จะสร้างรายได้จากค่าโฆษณา เป็นรายได้จากส่วนแบ่งค่าโฆษณาจาก YouTube อันนี้คือเกณฑ์ในการผ่านกฎเกณฑ์ เราผ่านกฎเกณฑ์ตรงไหน เราก็จะได้รับสิทธินั้นนะคะ วันนี้ถ้าเกิดว่าใครทำคลิปวิดีโอลงใน Facebook อยู่แล้ว เพราะในกลุ่มของเราเนี่ยในการทำรายได้จาก Facebook เราจะเยอะใช่ไหม พวกเราจะอยู่ฝั่งเนี้ยเยอะ แต่บางคนเนี่ยยังไม่ได้เรียนรู้เรื่อง YouTube เลยนะคะ ก็ขอให้รู้โดยทั่วกันนะคะว่า YouTube คือแบบ